สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผม Discord และนี่คือเกม Minecraft ใน Server GTa Max GTAMC อีกแล้วนะครับผมเมื่อกี้อ่านผิดครับขออภัยด้วยนะครับไม่ได้สคริปต์ไว้นะครับโอเคจากจาก part ที่แล้วก็อัดต่อเลยนะครับโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเลยเนื่องจาก part ที่แล้วก็ตายไปตามระเบียบนะครับไม่มีของหาเหวอะไรเลยโอเค ผมจะไปตัวเปล่าเลยนะครับถ้าไปหาถ้าตายก็จบคลิปนะครับผม โอเค คลิปจะยาวจะสั้นก็อยู่ที่ผมแล้วนะครับส่วนนี้ก็แบบเออ ถ้าอยากได้เนี่ย chainsaw มีเป็นแบบ อาวุธติดตัวไปได้นะครับตั้งแต่เกิดนะครับ บาซูก้าเก้าสิบแต่ไม่มีลูกก็นะครับมันมีให้ลูกเฉพาะหมดแม็กนะครับ โอเค เข้าเกม เออย่องย่องเอ้ยผมจำได้ตรงนี้จะมี เดี๋ยวนะผมเกิดข้างบนเหรอ ไอ้บ้ามันเกิดบ้าอะไรตรงนี้มันไม่มีทางลงวะเนี่ย เอา map โหลดปะเนี่ยเอาโหลดอยู่แล้วผมไม่มีทางลงนะครับ มันเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย สุดติ่งกระดิ่งแมว ไอ้ยะ ไม่มีทางลงไอ้บ้า เอาแล้วจะลงไง เอา มันลงไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลงยังไงอ่ะ จ้า โอ้โอ้ยแม่ง frame rate โอ้ยแหลกแหลก frame rate ตกหนักกระตุกแหลก โอ้ย เฮ้ยมันแหลกจังวะ แหลกมากเลยนะครับ เออ โอ้ยไอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ย เอา ผมจะตายแล้วอ่ะ โอเคนะครับ เฮ้ยเจอสองกล่องเลยว่ะ เย็ดเค เหมือนเราจะมาถูกที่นะครับแต่ตอนนี้ผมต้องการ อาหาร มาพอดีไอ้หนู อ้าว ไอยาชิชาเฮ้ยอาหารหน่อย จะเพิ่มเลือดนะครับ frame rate เป็นอะไร ทำไมมันแหลกจังวะ กล่องเพียบนะจ๊ะโอ้โหอาหารมาเต็ม อาหารมาเต็มนะครับ อือหือมีแต่อาหารไม่มีปืนเลย โอ้โห frame rate ตกนะครับอือหือ จ้ามีแต่แม็กนะจ๊ะ เฮ้ยทำไมมีแต่แม็กวะ มีอ่ามีกล่องพอปึ๊บไม่มีปืนเลย นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นรถนะครับผมเดี๋ยวผมไม่ไม่อยากวางหรอกช่างแม่งนะ โอเคก็ไม่วางก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยกล่องเยอะแต่ไม่มี อ้าวเราเจอ shotgun นะครับ แต่เราแต่เราไม่มีกระสุนนะครับ จ้า เราใส่กางเกงแล้วไม่มีเนี่ย อะไรวะไม่มี เออ ไม่มีถุงเท้านะครับ เรามีกระสุน Assault Rifle นะครับ แต่เรามี shotgun นะ shotgun damage สามโอเค ยังเยี่ยมอยู่ มีแค่หนึ่งอันนะครับ ฝั่งโอ้โห frame rate แบบท่านผู้ชมแบบกระตุกมันมัน lag มากเลยนะครับ โคตร lag เลยนะครับ ไม่ใช่ lag นะโคตร lag อะมันมีเหมือนกันทุกห้องเลยนี่หว่าอ้าวจ้า อ้าวได้กระสุน snipe ได้ mag snipe แต่ไม่มี snipe นะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยขอแบบปืนหน่อยดิเอ้ย ขอไก่กับเนี่ย เออ เอาไก่มาดิ ไก่อนาถนะครับ ได้แต่ของกินนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะแหลกเหมือนกันนะครับ โอเค เฮ้ยทำไมได้แต่ <laughs> shotgun วะ ได้แต่ลูกซองนะครับ ลูกซอง แบบภาระเยอะเลยนะครับ เออนั่นมันลูกสอง มุกแป๊กนะจ๊ะ โอเค ฟับ มีสองกล่องครบ มีแต่ขนมปัง มีแต่ของกินอะไรวะเนี่ย แล้วแม่งแหลกด้วยนะครับ frame rate ตกวูบเลยอะนะฮะ ก็ทนทนดูจนกว่าผมนะจนกว่าผมจะตายนะครับ แม่งโคตรแหลก ไอ้บ้า เอ้ย เกือบเกือบขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ถ้าหมดชั้นนี้ อ่าแม่งแหลกจังวะ <laughs> โอ้โห แม่งกรีดนะครับ เอ้ย มันแหลกอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อีบ้า เออ แหลก ได้แต่ปืนอะไรก็ไม่รู้ เมื่อไหร่จะตายครับ เมื่อไหร่จะจบคลิป ท่านผู้ชมคงบ่นเฮ้ยแม่งเมื่อไหร่มึงจะจบคลิปเนี่ย นะครับ ใช่ไหมครับ ใช่แน่นอนนะ ได้กระสุน snipe มีกระสุน Assault Rifle นะครับ แต่เราไม่มีปืน จบจ้า ทำไมได้แต่อาหารวะ เออ แต่ผมว่า โอ้โห อ่า ได้กระสุน shotgun แล้วครับ ท่านผู้ชมนะ เราได้กระสุน shotgun แล้วเรียบร้อยนะครับ คุกกี้ดินกินขนมปังเงบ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 